Good morning นะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะพบกับช่อง Aum The sun Ja นะคะ Hi สวัสดีวันปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ โรงเรียนอ้ำก็ได้ปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ อ้ำก็เลยไม่มีอะไรทำนะคะ อ้ำก็เลยมาถ่ายคลิป Vlog วันปีใหม่หนึ่งวันนะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างนะคะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เที่ยงสี่สิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนห้าโมงถึงหกโมงเลยนะคะ เพราะอ้ำจะกินหมูกระทะประมาณตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอ้ำมากินอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะยามก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย